มันก็ตอบโจทย์ในทุกเรื่องที่เรากังวลอะไรเงี้ยครับมันก็สามารถไปต่อได้โดยที่
ครับ
ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างที่กังวลนะครับเพราะว่าปกติ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุภชัยนะครับชื่อเล่นชื่อหนุ่ม
พี่หนุ่ม
ครับผม
พี่หนุ่มปัจจุบันประกอบธุรกิจอะไรอยู่เอ่ย
อ๋อทำรับเหมาก่อสร้างแต่โดยมากจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านราชการเป็นหลัก
อืม อ๋อครับ
ครับผม
ก็คืออยู่ในการวงการรับเหมาก่อสร้างอยู่แล้ว
ใช่ลงการรับเหมาอยู่แล้วครับ
อ๋อนะครับแล้วก็พี่กิตให้โอกาสกับทางสถาบันมาลงเรียนกับทางสถาบันทั้ง2วัน
ครับผม
เนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับจากหลังจากที่ได้เรียนไป
ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างที่กังวลนะครับเพราะว่าปกติเป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ใช่คนที่ทำธุรกิจในแง่อสังหาเพราะมีหลายๆเรื่องที่บางทีมันนอกเหนือจากการที่เรามันจะต้อง มาคุมงานก่อสร้างหรืออะไรอย่างนี้ครับมันมีอะไรปลีกย่อยเยอะ มันก็ทำให้มันเรากังวลไปหลายๆเรื่องก็เลยที่ไม่กล้าตัดสินใจที่จะลงมือทำสักทีก็
อืมครับ
ที่เรียนมามันก็ตอบโจทย์ในทุกเรื่องที่เรากังวลอะไรเงี้ยครับมันก็สามารถไปต่อได้โดยที่คิดว่าโอกาสที่เสี่ยงที่จะ
ครับ ขาดขาด
เจ๊ง
ขาดทุนใช่ไหมครับอืม
ก็คือใช่ก็จะขาดทุนนี่คือน้อยลงอะไรเงี้ยครับเราก็จะกล้าที่จะลงทุนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับพี่กิตนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้พี่กิตอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่สนใจบ้างครับ
อืม อ๋อครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่มีแผนมีโครงงานที่วางไว้อยู่แล้วแล้วมีความกังวลเนาะ ก็ผมคิดว่านะถ้ามาอบรมกับทางสถาบันก็จะได้ความกระจ่างขึ้นเยอะ ก็อยากให้ลองมาลงเรียนกับทางนี้ดูเพราะว่า มันมีหลายๆหลายๆที่ที่ผมศึกษามาดูผมว่าที่นี่ก็ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างจะ100%อยู่ครับ
โอเคครับยังไงก็ขอบคุณคุณพี่มากที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ